สวัสดีครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปิดตัวสุดพิเศษของรถกระบะระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งอนาคต Hyundai Porter F-150 ปี 2025 วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าสู่ประสบการณ์แบบ VIP ที่จะได้เห็นได้รู้จักและได้สัมผัสถึงรายละเอียดทุกมุม ทุกด้านทั้งภายนอกและภายในของรถยนต์คันนี้อย่างลึกซึ้ง เสมือนกับกำลังเดินชมในโชว์รูมสุดหรูระดับโลก Hyundai Porter F-150 รุ่นปี 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีขั้นสูงในวงการยานยนต์ การดีไซน์ที่ล้ำอนาคตผสมผสานกับความแข็งแกร่งความหรูหราและความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงกระบะสำหรับใช้งานเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังความสง่างามและความหรูหราที่แท้จริง เริ่มจากมุมมองด้านหน้า Front View ของ Hyundai Porter F-150 ที่ทุกคนเห็นในโชว์รูมสุดหรูแห่งนี้ ตัวถังภายนอกมาพร้อมกับสีขาวมุกที่เงางามเป็นพิเศษ ซึ่งสะท้อนแสงไฟจากพื้นหินอ่อนมันวาวของโชว์รูมอย่างสวยงาม กระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำเข้มถูกออกแบบอย่างดุดัน พร้อมโลโก้ฮุนไดที่โดดเด่นอยู่ตรงกลางระบบไฟหน้า Matrix LED Headlight ดีไซน์เส้นตรงสวยงามให้ความรู้สึกทั้งล้ำสมัยและทรงพลังเมื่อมองจากระยะไกล จากนั้นเรามาดูมุมมองด้านหลัง Rear View กันบ้างด้านท้ายของ Porter F-150 ปี 2025 ได้รับการออกแบบอย่างสมดุลและสง่างาม ไฟท้ายเลดแบบเส้นคมชัดสว่างไสวให้ความรู้สึกโมเดิร์นทันสมัยตัวอักษรฮุนไดถูกวางไว้อย่างโดดเด่นตรงกลางฝาท้าย เสริมภาพลักษณ์ความภูมิฐานและหรูหรา กันชนท้ายถูกออกแบบให้แข็งแรงสะท้อนถึงความพร้อมสำหรับการใช้งานจริง แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงเอกลักษณ์ความพรีเมียมเอาไว้ ต่อไปคือมุมมองด้านซ้าย left side view และมุมมองด้านขวา right side view เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบอย่างโฉบเฉี่ยวและต่อเนื่อง สอดรับกับหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้รถดูทั้งทันสมัยและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษสะท้อนแสงไฟในโชว์รูมอย่างงดงาม เพิ่มความรู้สึกหรูหราเหนือระดับ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นมือจับประตูโครเมียมเส้นโค้งตามแนวประตูและกรอบหน้าต่างสีดำเงาล้วนแสดงถึงความพิถีพิถันในการออกแบบทุกส่วน สำหรับมุมมองจากด้านบน Top Down View Hyundai Porter F-150 รุ่นปี 2025 โดดเด่นด้วยหลังคาที่ทันสมัยพร้อมหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งสัมผัสท้องฟ้าและทิวทัศน์รอบด้านได้อย่างเต็มอิ่ม ดีไซน์เส้นสายบนหลังคาให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยว ผสมผสานกับคานหลังคาที่แข็งแรงและประณีต เมื่อเราเปิดประตูเข้าไปจะพบกับภายในห้องโดยสาร Interior View ที่กว้างขวางและหรูหราเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้ระดับพรีเมียมที่นุ่มสบาย เสริมด้วยการเดินตะเข็บอย่างประณีต แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบแบบมินิมอลและล้ำอนาคต จัดวางหน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบที่รวมทุกฟังก์ชันไว้ในจอเดียว ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับทั้งการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและระบบความบันเทิงครบวงจร ไม่เพียงเท่านั้นห้องโดยสารยังตกแต่งด้วยไฟ ambient light LED ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามต้องการ เพิ่มบรรยากาศหรูหราทุกการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะ และระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง ช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารสัมผัสประสบการณ์ระดับโรงภาพยนตร์ภายในรถ ในด้านเทคโนโลยี Hyundai Porter F-150 ปี 2025 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้อง 360 องศา ซึ่งทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบคัน เพื่อเพิ่มทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบายสูงสุด การออกแบบโชว์รูมที่ท่านเห็นรอบตัวในขณะนี้ ถูกสร้างขึ้นเพื่อเน้นย้ำถึงความหรูหราและคุณภาพของ Porter F-150 อย่างแท้จริงพื้นหินอ่อนสีขาวมันวาวสะท้อนเงาตัวรถอย่างสง่างาม แสงไฟสปอตไลท์ที่ส่องลงมาช่วยขับให้เส้นสายตัวรถเด่นชัดยิ่งขึ้น บรรยากาศโดยรวมถูกออกแบบให้รู้สึกเหมือนการจัดแสดงศิลปะมากกว่าการจัดแสดงรถยนต์ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นมุมมองด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวามุมบน หรือแม้แต่ภายในรถ Hyundai Porter F-150 ปี 2025 ล้วนแสดงออกถึงความสมบูรณ์แบบในทุกมิติ นี่ไม่ใช่เพียงรถกระบะสำหรับการเดินทาง แต่คือผลงานชิ้นเอกที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีและพลังงานอันยิ่งใหญ่ สุดท้ายนี้ Hyundai Porter F-150 รุ่นปี 2025 คือคำตอบสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ไม่เพียงตอบโจทย์การใช้งาน แต่ยังสะท้อนรสนิยมความมีระดับและความเป็นผู้นำที่แตกต่าง รถคันนี้พร้อมแล้วที่จะพาทุกท่านก้าวเข้าสู่อนาคตแห่งการเดินทางที่เหนือกว่า ประสบการณ์แบบ VIP ที่จะได้เห็นได้รู้จักและได้สัมผัสถึงรายละเอียดทุกมุม ทุกด้านทั้งภายนอกและภายในของรถยนต์คันนี้อย่างลึกซึ้ง เสมือนกับกำลังเดินชมในโชว์รูมสุดหรูระดับโลก Hyundai Porter F-150 รุ่นปี 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีขั้นสูงในวงการยานยนต์ การดีไซน์ที่ล้ำอนาคตผสมผสานกับความแข็งแกร่งความหรูหราและความสะดวก